สวัสดีค่ะ Karn จาก Finland นะคะ หาไทยการ งานอดิเรกใหม่คือการหาเห็ดนะคะ เมื่อวานนะ หาเพลินมากจนลืมค่ะ มีดหายนะคะ มีดตัดเห็ดนะ สามีน่ารักมากซื้อใหม่ให้เลยค่ะ เห็ดทั้งหมดที่ได้วันนี้นะคะ จะเอาไปฝากเพื่อนนะคะ พี่ติ๋มจ้า คิดถึงนะพี่ เดี๋ยวถ้าได้เห็ดวันนี้จะเอาไปฝากถึงบ้านเลยจ้ะ นี่นะ 2 ดอกแรกนะคะพี่ ดอกเล็กน่ารักมาก จะตัดแล้วนะ โอ้โห นี่ค่ะ มีน้องๆเตือนมานะคะว่าใช้ถุงมือด้วย แต่ว่าพอดีอยู่บ้านป่ายังไม่มีเวลานะคะ แต่พี่จะเก็บเฉพาะที่พี่มั่นใจเท่านั้นนะ เดินมาพักหนึ่งนะคะ อากาศดีมาก วันนี้มีแดดนะคะ แล้วก็ที่ตรงนี้เนี่ยติดทะเลสาบ ก็จะมีลมอ่อนๆมา นี่นะคะ ตัดแล้วนะ ต้นอวบมากเลย ว้าว ดอกนี้นะคะ สวยมากเลยนะ ดูนะคะ อยู่ใต้ต้นสนนะคะ ต้นสนต้นเล็กๆ มีดอกไม้ด้วยนะ ดูเทียบกับขนาดมีดนะคะ ดอกโตอยู่นะคะ ตัดแล้วนะ โอ้โห ต้นยาวมากเลยนะคะ เทียบกับนิ้วนะ ว้าว เก็บไปเก็บมาสายตาเริ่มจะชินนะคะ มาเจอเห็ดเหลืองค่ะ คันทาเรล เดี๋ยวจะเก็บให้พี่ติ๋มนะ นี่นะคะ ดูดอกนะ ดอกยังอ่อนนะคะ สวยเลย ดอกเล็กไม่เก็บนะคะ ดอกนี้นะคะ เห็ดผึ้งนะ ดอกใหญ่เหมือนกันค่ะ ตัดเลยเนาะ นี่ค่ะ เทียบกับมีดนะคะ ดอกใหญ่มาก ดอกนี้นะคะ ดอกโตมากเลย มองขาไม่เห็นนะคะ ขาอยู่ตรงไหน โอเค เจอละ ตัดแล้วนะ โอ้ นี่นะคะ เทียบกับมีดนะ เทียบกับนิ้วนะคะ สรุปว่าได้มาแค่นี้นะคะ ไม่เยอะนะคะ แต่ว่าก็ได้ออกกำลังกาย ได้เรียนรู้นะคะ ว่าเห็ดในป่าฟินแลนด์เนี่ยมีแบบไหนที่มันกินได้ แล้วก็ที่สำคัญ เป็นของขวัญไปฝากเพื่อนนะคะ พี่ติ๋ม รอรับเห็ดนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ